เก้าสิบ บาท สี่ร้อยเก้าสิบ บาท เดี๋ยวต้องมีกระเป๋าใส่กระเป๋าสตางค์แถมให้ฟรีหนึ่งใบด้วยคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะรวมไปถึงนะคะวันนี้นะคะคุณพี่ตัดเป็นชุดคุณพี่ตัดเป็นชุดเลยนะคะคุณพี่ตัดกระตัดผ้าถุงด้วยคุณพี่สั่งตัดกระโปรงด้วยค่ะคุณลูกค้าขาวันนี้ตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดค่ะเปิดออกมาเห็นไหมคุณลูกค้าขาจะไม่เห็นขาด้านในนะผ้าถุงป้ายปิดลักษณะเปิดออกมานะคะก็จะเป็นเหมือนถุงๆกลมๆแบบนี้แหละค่ะคุณลูกค้าขาแบบนี้เลยนะเขาเรียกว่าผ้าถุงป้ายปิดติดติดซิปหลังนะรุ่นนี้คุณลูกค้าบอกว่าทำเป็นซิปหลังให้หน่อยเดี๋ยวเผื่อนะคะแบบว่าตรงเนี้ยเผื่อใส่พอดีไม่พอดีอะไรยังไงคุณลูกค้าจะได้แก้แก้ไขได้ง่ายใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะได้เลยขอเพียงแค่คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาบอกได้เลยรอบเอวสามสิบสี่นิ้วค่ะสะโพกสี่สิบสองค่ะแล้วความยาวของผ้าถุงผืนนี้อยู่ที่สามสิบเอ็ดนิ้วค่ะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เช่นเดียวกันค่ะคุณลูกค้าคะขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะเลือกได้เลยแล้วที่สำคัญมากไปกว่านั้นผ้าไทยลายดอกแก้วไม่ได้มีแค่สีเขียวสวยๆแค่นี้นะมีหลากหลายสีมากมีหลากหลายเฉดสีมากๆนะคะอยากให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปเพิ่มเติมด้วยเนาะอยากซื้อผ้าไปตัดเองใช่ไหมคะได้เลย สั่งซื้อเฉพาะผ้าไปตัดผ้าถุงได้ไหมได้ค่ะราคาผืนละหกร้อยเก้าสิบบาทหกร้อยเก้าสิบบาทคุณพี่ค่ะแล้วก็มีหลากหลายเฉดสีด้วยนะอันนี้เรียกว่าสีเขียวพาสเทลนะโอเคนะผ้าไทยลายดอกแก้วสีเขียวพาสเทลโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาต่อนะคะว่ามีอีกกี่เฉดสีโอเคนะ <laughs> มีเยอะมากนะคะคุณลูกค้าค่ะถ้าเป็นลายดอกแก้วเพราะว่าอะไรนุ่มชอบผ้าไทยลายดอกแก้วนี้เพราะว่าเราสามารถสวมใส่กับเสื้อได้หลากหลายเฉดสีอย่างเช่น คุณพี่สั่งตัดแบบนี้ใช่ไหมผ้าถุงผืนนี้สามารถนำไปใส่กับเสื้อสีโอรสได้สีโอรสสีน้ำตาลสีขาวนะคะไม่ว่าจะเป็นขาวขาวโอโม่ขาว off-white ขาวงาช้างอะไรใส่ได้เลยคุณพี่คะนะคะแล้วก็จะเป็นสีอะไรอ่ะสีส้มโอรสก็ใส่ได้นะนะนะคะสีเขียวสีเขียวนี่ใส่ได้หลายเฉดมากๆนะคะแล้วก็เป็นสีครีมก็ใส่ได้เห็นไหมคะถ้าเป็นผ้านะคะเฉดเนี้ยสามารถใส่กับเสื้อได้หลากหลายเฉดสีมากๆตัดหนึ่งครั้งก็คือคุ้มเลย ตัดหนึ่งครั้งนี่คือคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะคุณลูกค้าขารวมไปถึงเสื้อตัวนี้สามารถนำไปใส่กับกระโปรงดำกางเกงสแล็กได้ด้วยนะกระโปรงดำกางเกงสแล็กคุณลูกค้าขาหรือว่านำไปใส่นะคะกับสีใช่ไหมกับผ้าถุงผืนอื่นๆก็ได้เพราะว่าอะไรตรงนี้นะคะจะเป็นลายลายที่เราแต่งลายตรงตรงที่เป็นลายฟันปลาแบบนี้สามารถใส่กับผ้าถุงได้อีกหลากหลายผืนเช่นเดียวกันคุณลูกค้าขาขอแค่ว่าเป็นเฉดเป็นเฉดเขียวเฉดโอรสเฉดส้มอย่างเงี้ยก็สามารถ mix and match ใส่เพิ่มเติมได้ด้วยคุณพี่จ๋านอกเหนือจากกระโปรงดำกางเกงสแล็กแล้วเรายังสามารถปรับนะคะปรับไปใส่นะคะ mix and match ใส่ได้อีกหลากหลายชุดเลยด้วยคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะวันนี้เป็นเฉดสีที่สวยแล้วก็คลาสสิกอีกหนึ่งอีกหนึ่งชุดเลยค่ะที่ขอบพระคุณมากๆนะคะที่คุณลูกค้าเลือกผ้าเซตนี้เราให้ทางร้านของเราตัดให้ยินดีดูแลนะคะคุณลูกค้าขาถ้าคุณลูกค้าไม่มีที่ตัด ร้านที่ตัดอยู่ช้าอะไรเงี้ยคุณลูกค้าขามีปัญหานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคุณลูกค้าสามารถมาให้ทางร้านของ